เฮ้ย วันนี้ก็มีถ่ายงาน
ไปดิ ไปหาเน็ตใหม่
วันนี้ไม่ทำงานกันนะ
เอา iPad มาวางตรงกลางนะ เดี๋ยวมันร่วง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่น TikTok ก่อน
เออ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 
ไอ้ใหม่กูมีคลิปอะไรให้ดู
ด้วย เฮ้ย คนใหม่ iPad แตกมาแล้วเนี่ยทำยังไงเนี่ย
เฮ้ยแล้วงานที่ทำไว้ในนี้มันต้องส่งแล้วอะเราจะทำเสร็จกันทันไหม
ก็บอกแล้วว่าให้เอาวางตรงกลางทำไมไม่เชื่อ
ใจเย็นลูกหาพี่ก่อน
ใช่เลย นี่คือสถานการณ์จริงที่เราจะใช้หลักจิตวิทยาในการแก้ไขปัญหา
หลักจิตวิทยามีอยู่ ห้า ข้อนะคะ เข้าใจปัญหา หาทางเลือก ประเมินทางเลือก ลงมือทำ แล้วก็ประเมินผลนะคะ ซึ่งตอนนี้ iPad ของเพื่อนได้แตกอยู่นะคะ เรามาเลิกโทษกันแล้วมาใช้หลักจิตวิทยาในการคิดกันดีกว่าค่ะ
ขั้นที่หนึ่ง เข้าใจปัญหา เมื่อ iPad ของแต่ตกแตก ทุกคนรู้สึกตกใจและเครียด แต่มี่ได้ชี้ให้ทุกคนหยุดใช้อารมณ์แล้วมองปัญหาให้ชัด ว่าจริงๆ แล้วปัญหาของเราคืออุปกรณ์ที่ใช้ทำงานเสีย ไม่ใช่ความผิดของใคร นี่คือขั้นตอนการระบุและเข้าใจปัญหาที่แท้จริง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล
ทางเลือกแรกเราตรวจดูก่อนไหมว่ามันยังใช้งานได้บางส่วนไหม หรือไม่ก็ถ่ายงานก่อนที่จะส่งครู
หรือเราจะใช้ iPad เครื่องอื่นทำงานดี
เออเอองั้นก็ลองใช้เป็นคนอื่นทำก็ได้แบ่งแบ่งกันทำใหม่
เราว่าโอเคนะ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ดี
ขั้นตอนที่สอง หาทางเลือก หลังจากเข้าใจปัญหาแล้ว ทุกคนเริ่มเสนอแนวทางแก้ไข เช่น ตรวจสอบว่า iPad ยังใช้งานได้บางส่วนไหม หรือใช้เครื่องอื่นทำงานแทน ถ่ายรูปหรือสำรองไฟล์งานไว้ก่อน เป็นการคิดทางเลือกหลาย ๆ แบบ โดยไม่จำกัดความคิด ซึ่งตรงกับแนวคิดทางจิตวิทยาที่ให้เปิดกว้างต่อความเป็นไปได้
ระหว่างแก้ปัญหาระวังอุปสรรคทางความคิดนะ เช่น ยึดติดวิธีคิดเดิมๆ หรือมองโลกในแง่ร้ายเกินไป จริงด้วยเราเอาแต่บ่นว่าไม่ทำตามวิธีที่เราเสนอทั้งที่ยังมีวิธีแก้วิธีอื่นอีก
ใช่เราก็ผิดด้วย ที่มัวแต่คิดว่าจะไม่มีวิธีแก้ปัญหา
เราก็ตกใจจนใช้แต่อารมณ์ แต่พอเราคุยกันดีๆเราก็เห็นเลยนะว่ามีหลายทางเลือกอะ
ขั้นตอนที่สาม ประเมินทางเลือก กลุ่มเราเริ่มพิจารณาว่าวิธีไหนเหมาะสมที่สุด เช่น ถ่ายรูปงานไว้ และใช้คอมพิวเตอร์ หรือ iPad เครื่องอื่นช่วยกันทำ จะสามารถส่งงานได้ทันเวลา
เราสำรองงานทั้งหมดไว้ในคลาวด์แล้วนะ
เออ ดีเลยงั้นเดี๋ยวเราก่อนใหม่ทำรายงานอีกรอบ
งั้นเดี๋ยวเราจะตรวจงานให้เรียบร้อยก่อนส่ง
ขั้นที่ สี่ ลงมือทำ ตูนสำรองข้อมูลไว้ในคลาวด์ กระแตกับวันใหม่พิมพ์งานใหม่ ส่วนนิ้งตรวจงานก่อนส่ง ขั้นตอนนี้เป็นการแปลงแนวคิดเป็นการกระทำ ซึ่งเป็นหัวใจของการแก้ปัญหาในทางปฏิบัติ
เห็นไหมคะ การแก้ไขปัญหาไม่ได้ยากเกินไป เพียงแค่หยุดทะเลาะกัน ใช้เหตุผล และใช้หลักจิตวิทยาค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้ แต่พอคิดไปคิดมาเราก็มีวิธีแก้ปัญหาเยอะอยู่นะ
งั้นเขาน่าจะระวังเอาแผ่นไว้ตรงกลางโต๊ะ ไม่วางไว้ริมโต๊ะแล้ว
เราก็จะไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆอีกแล้ว
ดีใจที่เราช่วยกันผ่านได้นะ
ขั้นตอนที่ ห้า ประเมินผล หลังจากส่งงานได้ทันเวลา ทุกคนได้สะท้อนและเรียนรู้จากเหตุการณ์ เช่น ต้องระวังไม่วางของใกล้ขอบโต๊ะ และควรสำรองข้อมูลไว้เสมอ นี่คือการประเมินผลและเรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการทางจิตวิทยา เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า การแก้ปัญหาทางจิตวิทยาไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ การเข้าใจปัญหา คิดทางเลือกอย่างมีเหตุผล ลงมือทำ และเรียนรู้จากผลลัพธ์ ทำให้การทำงานของพวกเราผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ